ครับก้าวไกลกับท่อน้ำไทยวันนี้ขอเสนอคำว่าสี่ตาเกษตรครับ แล้วก็สี่ตาเกษตรลดหมายถึงอะไรเรามีวิศวกรคอยให้ความรู้กับท่านทั้งสองอย่างนี้ครับ
อุปกรณ์สี่ตาเกษตร และอุปกรณ์สี่ตาเกษตรลด เป็นอุปกรณ์ต่อท่อ พี วี ซี แข็งสำหรับใช้ในงานเกษตร ซึ่งเป็นการใช้งานในระบบส่งน้ำแรงดันต่ำ มีความดันของน้ำไม่เกิน ห้า บาร์ และเป็นระบบเปิด หมายความว่ามีความดันของน้ำที่เหลือค้างอยู่ในระบบส่งน้ำหลังจากเลิกใช้งานแล้วน้อยที่สุด ให้มีความดันที่เหลืออยู่น้อยที่สุด เพื่อยืดอายุการใช้งานของระบบให้ได้นานที่สุด อุปกรณ์สี่ทางเกษตรเป็นอุปกรณ์ที่ทำให้ผู้ใช้สะดวกมากยิ่งขึ้น เพราะสามารถต่อแยกส่งน้ำจากเส้นท่อหลักในแนวตั้งฉากกับเส้นท่อหลักแนวตั้งฉากกับเส้นท่อหลัก ได้พร้อมกันสองทิศทาง ซึ่งอยู่ในระนาบเดียวกัน และมีปริมาณการไหลของน้ำในเส้นท่อแยกทั้งสองทิศทางนี้ใกล้เคียงกับปริมาณการไหลของน้ำในเส้นท่อหลัก อุปกรณ์สี่ตาเกษตรลด เป็นอุปกรณ์ที่ทำหน้าที่เช่นเดียวกับอุปกรณ์สี่ตาเกษตร แตกต่างกันตรงที่เราสามารถกำหนดปริมาณการไหลของน้ำในแนวเส้นท่อแยกได้ตามขนาดอุปกรณ์สี่ตาเกษตรลดที่เราเลือกใช้งาน อุปกรณ์สี่ทางเกษตรทำให้การติดตั้งระบบส่งน้ำแรงดันต่ำในงานเกษตรในรูปแบบของโครงข่ายก้างปลาทำได้ง่ายและสะดวกสบายมากขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องใช้อุปกรณ์สามตาเกษตรสองตัวในลักษณะนี้นะครับ จะเห็นว่าลักษณะนี้จะต้องใช้สามตาเกษตรสองตัว การที่เราใช้ สี่ตาเกษตร ในการติดตั้ง ระบบในรูปแบบของโครงข่ายก้างปลานี้ ทำให้การกำหนดแนว ของการขุดดินติดตั้งท่อแยกกระทำได้สวยงามและง่ายดายสะดวกมากยิ่งขึ้น
ครับท่านคงจะทราบนะครับสี่ตาเกษตรกับสี่ตาเกษตรลดนั้นแตกต่างกันอย่างไรในสวนผลไม้ของผมที่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิก็เดินระบบน้ำของท่อเกษตรของท่อน้ำไทยนะครับทั้งสวนเลยครับ สนับสนุนโดยท่อ พี วี ซี ท่อคุณภาพสูงโดยบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด